คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็เร็วๆนี้นะครับ เราอาจจะ ไม่ได้เล่นกันแล้วนะครับผมแต่ก็มันเดี๋ยวมาเล่นกันดูก่อนเลยนะครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่ในค่าย พี พี นะครับสำหรับเกมแรกวันนี้นะก็เป็นเกม Mahjong Wins นั่นเองนะครับ ทุกคนก็อยู่ในค่าย พี พี นะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ปกติแล้วเนี่ยมาจองนะครับจะอยู่ค่าย พี จี นะครับภาคแรกภาคสองอะไรนี้อันนี้ พี พี เขาก็มีเหมือนกันนะครับ ทุกคน อ่ะก็จะจัดไปที่ bet แปดก่อนแล้วกันทุนมาเก้าร้อยนะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห scatter จะมาให้เห็นเลยหรือไง มาดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนตัวแอดเองมันเหมือนการ์ตูนนะ <laughs> โอเคอาจจะหน้าลายมาดีกว่าก็ได้นะครับ เพราะว่ามาจอง พี จี นี่ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าเข้า free game ไปแล้วก็ รู้สึกว่าจะแตกดีนะครับผม ช่วงนี้กิจกรรมแอดยังไม่มีนะครับทุกคนแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์เลย ภาษาจีนไม่มาแล้ว เฮ้ย scatter อีกหนึ่งตัวตรวบมีมาหรือเปล่าเอ่ย อือหือ ไม่มีนะครับทุกคน แสดงว่าน่าจะเข้ายากแหละ ไม่งั้นเดี๋ยวแอดจะเล่น bet หนักๆเลย ถ้าเข้ายาก ตอนนี้เราจะเพิ่มไปที่ bet สิบ มา เก้าร้อยเอาอยู่หรือเปล่านะครับเกมนี้ จะเหลือแปดร้อยนะครับผมโหหน้าลายหายเลยเดี๋ยวเราต้องปรับ bet เพิ่มขึ้นแล้วแหละ bet ยี่สิบสี่ก่อนเลย เผื่อหน้าลายก็จะกลับมานะครับอือเป็นไง อืมเกือบมีต่อนะเนี่ย อยากเข้า free game อยากรู้ว่า free game เป็นยังไงสำหรับเกมนี้เนี่ยก็มีคนเล่นไปแล้วแน่ๆนะครับผมเพราะว่ามันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะสำหรับเกมนี้แต่ว่าไม่รู้ว่า free game ของเกมเนี้ยจะเป็นยังไงนะครับแอดเองก็ยังไม่เคยได้ไม่เคยเข้าไม่เคยเล่นนะครับ ก็เพิ่งเล่นดูเนาะก็เดี๋ยว ใครที่เล่นไปแล้วเป็นยังไงนะ free game เกมนี้ช่วยบอกทีครับตอนนี้แอดก็เหลือหกร้อยแล้วนะ ยังไม่มา bet ยี่สิบแปดนี่แหละมงคลยาวๆไป โอ้โห ไม่เข้าเลยเนี่ย โอ้ my god รัวไปได้ไหมเนี่ย
了不起，好极了。
โอ้ free game เข้ายากมากนะครับมองดูแล้วนะครับดูออกเลย อันนี้เราก็มาเล่นแบ่งปันกันดูเนาะ สองร้อยแล้วนะครับ ที่บอกว่าโดนแล้ว หกเกมที่แล้วยังได้อยู่นะครับ ไม่เป็นไร อือหือเรียง ทำไมไม่เรียงมาสามตัวสวยๆ
好极了。
โอเครู้เรื่องกันไปนะครับทุกคนอาจจะไม่รอดไม่เป็นไรนะครับผมโอ้โหดอกนี้กลับมาเป็นสองร้อยเท่าไหร่เนี่ยสองร้อยสามสิบห้าไปต่อครับ แม่ได้ดอกใหญ่ๆดอกสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ เมื่อกี้พอหมดแล้ว มีต่อหรือเปล่าเอ่ยโอ้โหไม่มีนะ
好极了。
หน้าลายยังไม่สุดนะครับ ไม่ได้ฟรีเกมอยากรู้จริงเลย อ่ะหมดจริงๆแล้วนะครับรอบนี้ยี่สิบเจ็ดเหรอไม่มีอ่ะมียี่สิบสี่ เรียบร้อยครับทุกคนเหลือเบ็ดสามนะครับ มาเก้าร้อยเอาไม่อยู่จริงๆนะครับเกมนี้เนาะก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งดำให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจนะครับทำคลิปใหม่ขึ้นมานะครับผมโอเคนั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันเนาะบายครับ